เจอพจน์3พจน์เรียงกันในลำดับเลขคณิตใช้สูตรนี้ ข้อนี้เป็นข้อสอบ Entrance ซึ่งเป็นแนว alevel คณิต 1 ในอนาคต โจทย์บอกว่าถ้าล็อก3ฐาน9ล็อก3กำลัง x ลบ2ฐาน9ล็อก3กำลัง x บวก16ฐาน9น้องไฮไลท์คำว่าเป็น3พจน์แรกที่เรียงกันในลำดับเลขคณิต คำว่า3พจน์แรกคือไอ้นี่ต้องเป็น a1 ไอ้นี่ a2 ไอ้นี่ a3 ทันไหม และเรียงกันในลำดับเลขคณิต ซึ่งเราจะมีสูตรค่ากลาง พี่จะเรียกว่าสูตรค่ากลางของลำดับเลขคณิต หรือพี่จะย่อสั้นๆว่าค่ากลางเลขคณิต ทีนี้ในสูตรค่ากลางเลขคณิตเนี่ยเราจะใช้ตอนที่มี3พจน์เรียงกันในลำดับเลข มี3พจน์เรียงกันในลำดับเลข ซึ่งไม่จำเป็นต้องพจน์1พจน์2พจน์3พจน์4 5 6 ก็ได้ 7 8 9 ก็ได้ 10 11 12 ก็ได้ แค่มันเรียงกันในลำดับเลข สูตรค่ากลางที่เราจะใช้คือเราจะเอาตัวกลาง คูณ2หรือพูดง่ายๆก็คือเอา2คูณตัวตรงกลาง ตัวกลางคือ a2 ใช่ไหม เราจะเอา2คูณตัวตรงกลาง เท่ากับหน้าและหลังบวกกันหน้าคือ a1 หลังคือ a3 ทันไหม เพราะฉะนั้นจากก้อนนี้เราก็มาเข้าสูตรค่ากลางเลย ก็คือเลข2ไปคูณตัวตรงกลาง ตัวตรงกลางก็ล็อก3กำลัง x ลบ2ฐาน9มันก็จะเป็น2คูณตัวตรงกลางล็อก3กำลัง x ลบ2ฐาน9และเท่ากับหน้าและหลังบวกกัน a1 กับ a3 บวกกัน มันก็จะเป็นล็อก3ฐาน9ไปบวกกับล็อก3กำลัง x บวก16และก็ฐาน9อีกหนึ่งรอบ ทันนะ ทีนี้เสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องไปใช้สมบัติล็อกไปเกี่ยวข้องกับล็อกแล้วแต่ถ้าน้องจำได้การที่จะใช้สูตรใช้สมบัติล็อกเนี่ยหน้าล็อกห้ามมีตัวเลขและเราสามารถย้ายเลขหน้าล็อกขึ้นไปยกกำลังได้จากสมบัติของมันที่ตบขึ้นตบลงตบขึ้นตบลงใช่ไหมเพราะฉะนั้นด้านซ้ายจะเป็นล็อก3กำลัง x ลบ2และยกกำลัง2แล้วค่อยฐาน9ทีนี้มาดูด้านขวา ถ้าน้องจำสมบัติล็อกได้เนี่ยเขาจะมีการท่องว่าล็อกบวกกันฐานเหมือนกันได้ล็อกตัวเดิมและเอาหลังล็อกคูณกัน หรือพูดง่ายๆเลยว่าล็อกบวกด้านหลังคูณทันไหมไอ้ก้อนนี้มันเป็นล็อกบวกกันใช่ไหมเราจะยุบเหลือล็อกตัวเดิมฐานเท่าเดิมคือฐาน9และค่อยเอาด้านหลังคูณกันด้านหลังใครวะพี่เนี่ยคือด้านหลัง ก็จับคูณกัน มันก็จะเป็น3คูณกับ3กำลัง x บวก16และยังไงต่อวะพี่ทีนี้มันก็จะมีหลักการที่ว่าล็อก2ฝั่งฐานเท่ากันจับหลังล็อกเท่ากันได้เลยอีกหนึ่งรอบนะล็อก2ฝั่งฐานเท่ากันน้องเทียบหลังล็อกหลังล็อกคือตัวไหนวะพี่หลังล็อกคือตัวนี้ น้องสามารถจับหลังล็อกตัวเนี้ย เท่ากันได้เลย แต่ว่าต้องเป็นล็อกเหมือนกันฐานเท่ากันถึงจะเทียบหลังล็อกได้ แสดงว่าไอ้ซ้ายเหลือเป็น3กำลัง x ลบ2ทั้งหมดกำลัง2ด้านขวาที่ได้จากหลังล็อกคูณกันนะ ก็จะกลายเป็น3คูณ3กำลัง x บวก16ลักษณะนี้ ทีนี้เสร็จแล้วน้องจะแจกกำลังสองมาตรงๆได้เลย แต่พี่คิดว่าเลขมันจะดูเยอะๆ ตัวแปรดูแปลกๆ มันจะเป็นการแก้สมการ expo หรือจะเรียกว่าสมการเลขยกกำลังก็ได้ ซึ่งหลักการแก้สมการเลขยกกำลังที่พี่ใช้บ่อยๆ คือพี่จะใช้การสมมุติตัวแปร และถ้าพี่สมมุติตัวแปรข้อนี้มองง่ายเลย เวลาเราจะสมมุติตัวแปร เราจะสมมุติให้ตัวเลขกำลัง x ชื่อ a ซึ่งในข้อนี้ ตัวเลขก็คือ 3 ตัวแปรก็คือ x เราก็เลยให้ตัวเลขกำลัง x ชื่อ a เพราะฉะนั้นก้อนนี้จะเป็น a ลบ2ทั้งหมดกำลัง2น้องสังเกตว่าดูดีกว่าเดิมเยอะมาก และก็เท่ากับ3คูณ a บวก16ทันไหม ไอ้ซ้ายหน้าลบหลังทั้งหมดกำลัง2น้องก็จะได้หน้ากำลัง2ลบ2คูณ a คูณ2 2หน้าหลังได้ 4a บวกหลังกำลัง2 2กำลัง2ก็เป็นเลข4และด้านขวาน้องก็แจก3แจก3เข้าไปมันจะเป็น 3a บวก16 3ได้48และน้องก็ต้องย้าย 3a ไปลบมันก็จะได้เป็น a กำลัง2ลบ 7a 48ย้ายไปลบ4ก็จะติดลบ44แบบนี้ และน้องก็ไปแยก2วงเล็บใครเพราะว่ามันเป็นการแก้สมการกำลังสองไงน้องก็ a กับ a แล้วน้องก็ไปดูว่าใครว่าพี่ที่คูณกันได้ลบ44แต่ต้องรวมกันได้ลบ7 สองคนนั้นก็จะเป็นลบ11กับบวก4ทันไหมและน้องก็จับแต่ละอันแต่ละก้อนเนี่ยไปเท่ากับ0ได้เลยเนี่ยแต่ละก้อนเนี่ยเท่ากับ0แสดงว่า a ลบ11เท่ากับ0เพราะฉะนั้น a ของน้องจะเท่ากับ11 1ค่า และอีกอันหนึ่ง a บวก4เท่ากับ0 a ของน้องจะเป็นลบ4อีก1ค่า และ a ยังไม่ใช่คำตอบคำตอบจริงๆมันคือ x น้องก็ต้องแทน a กลับเป็น3กำลัง x ทันไหมเจอ a เจอ a ไอเนี่ย3กำลัง x เจอ a ไอเนี่ย3กำลัง x แต่พี่จะบอกว่าไอขวาใช้ไม่ได้ เพราะ3กำลังอะไรก็แล้วแต่ไม่มีทางติดลบ ทันไหม ถึงแม้ว่ามันจะยกกำลังเลขติดลบก็ตามคำตอบของมันน่ะจะไม่มีทางติดลบ ยกตัวอย่างเช่น สมมติพี่อยากได้3กำลัง2ไอเนี่ยค่าบวกตอบ9แน่ๆ แต่ถ้าพี่มี3กำลังลบ3คำตอบไม่ติดลบนะ มันจะตบลงมาเป็นบวกจริงไหมมันจะเป็น1ส่วน3กำลัง3ก็คือ1ส่วน27แสดงว่า3กำลังอะไรก็แล้วแต่บวกแน่ๆไอ้นี่มาติดลบไม่มีทาง แสดงว่า3กำลัง x เท่ากับ11ทีนี้คำถามคือใครวะพี่3กำลังอะไรได้11พี่ก็นึกไม่ออกถ้าแก้ไม่ได้จริงๆก็ต้อง take log เข้าช่วยแต่พี่ก็แวบไปดูโจทย์ว่าเฮ้ย มันจำเป็นต้อง take log อะไรแต่ถ้าน้องดูโจทย์ดีๆอ๋อ ไม่ต้องก็ได้เพราะว่าอะไรเมื่อกี้เราได้ใครนะ เมื่อกี้นี้น้องได้3กำลัง x เท่ากับ11แล้วทำไมพี่บอกว่าไม่ต้องก็ได้วะเพราะไอ a1 a2 a3 อ่ะมันแทน3กำลัง x เข้าไปตรงๆโดยที่ไม่ต้องหา x ก็ได้ทันไหมแสดงว่าตอนนี้พี่เรียงใหม่พจน์ที่1ของพี่อ่ะล็อก3ฐาน9และพจน์ที่2ของพี่อ่ะน้องก็แทน3กำลัง x ก็เป็น11และ11ไปลบ2จะเหลือ9มันจะเรียกว่าล็อก9ฐาน9อ๋อนะ และพจน์ที่3น้องก็แทน3กำลัง x เป็น11 11เจอ16จะเป็น27มันจะเป็นล็อก27ฐาน9และพี่ว่าแต่ละอันสามารถแปลงเป็นเลขกลมๆได้ถูกไหมอย่างเช่นไอ้ล็อก3ฐาน9พี่ขอมาทดแยกตรงนี้นะ ถ้าน้องอยากหาล็อก3ฐาน9ใช่ไหมมันจะมีหลักการที่ว่าทำฐานให้มันทำหลังกับฐานให้มันเท่ากันมันจะได้เจ้ากันเหลือ1ซึ่งไอ้9ก็คือ3กำลัง2น้องก็ต้องมองเป็นล็อก3ฐาน3กำลัง2และเราจะมีหลักการที่ว่าถ้าน้องย้ายเลขชี้กำลังที่อยู่ที่ฐานอะเวลาน้องย้ายมาข้างหน้ามันจะย้ายมาเป็นตัวส่วนข้างหน้าก็จะเป็น1ส่วน2ถูกไหมเวลาย้ายลงมาถ้ามันยกที่ฐานอะจะย้ายมาเป็นตัวส่วนมันจะเป็น1ส่วน2แล้วก็ไปคูณกับล็อก3ฐาน3ซึ่งไอ้3ฐาน3เนี่ยเป็น1 1ไปคูณ1ส่วน2มันก็จะได้1ส่วน2แสดงว่าตัวแรกมาแล้ว1ส่วน2และหลังกระฐานเหมือนกันไอ้นี่สวยมากตอบ1และอีกตัวหนึ่งอะพี่ล็อก27ล็อก27คนนี้ก็สวย ซึ่ง27มันก็คือ3กำลัง3และ9ก็คือ3กำลัง2เพื่อให้หลังกระฐานเท่ากันและทีนี้ไอ้เลขชี้กำลังหลังล็อกอะเวลาน้องตบอะต้องตบมาคูณแต่กลับกันคือไอ้ฐานอะเวลาตบต้องตบไปหาร แสดงว่าน้องจะได้3ส่วน2ซึ่งมาจากหลังมาจากฐาน และค่อยไปคูณกับล็อก3ฐาน3ซึ่งไอ้3ฐาน3มันจะตอบ1 1คูณ3ส่วน2น้องก็จะได้3ส่วน2นั่นเอง ดังนั้นถัดไปจะได้3ส่วน2และเขาบอกว่าไอ้3พจน์เนี้ยมันเป็นลำดับเลข พี่ก็ต้องดูว่ามันห่างทีละเท่าไหร่1ส่วน2ไป1ไป3ส่วน2แต่จริงๆพี่จะบอกว่า ไอ้ก้อนแรกกับก้อนหลังอะส่วนมันเป็น2เพราะฉะนั้นถ้าพี่จะมองง่ายๆอะ1พี่ก็สามารถมองเป็น2ส่วน2ได้ เพราะ1ก็คือ2ส่วน2เพื่อทำให้ส่วนเป็น2เท่ากันทันไหมมันก็จะเป็น2ส่วน2จาก1ส่วน2ไป2ส่วน2ไป3ส่วนเฮ้ยแสดงว่า มันบวกทีละ1ส่วน2นี่จริงไหมเนี่ย มันบวกเนี่ยมันบวกทีละ1ส่วน2 1ส่วน2 1ส่วน2กับ2ส่วน2และ2ส่วน2ไป3ส่วน2ก็1ส่วน2แสดงว่าพี่อยากได้พจน์ที่4พจน์ที่4น้องก็ต้องเอาไอ้3ส่วน2อ่ะบวกไปอีก1ส่วน2เพราะ ทุกคนอ่ะมันจะบวก1ส่วน2ไปเรื่อยๆหมดเลย ลักษณะนี้ เขียนสวยๆก่อนนะลักษณะนี้3ส่วน2กับ1ส่วน2น้องจะได้4ส่วน2แล้วทำไมพี่ต้องหาพจน์ที่4วะเขาถามว่าอะไรนะ เขาบอกว่า s เป็นผลบวก4พจน์แรกของอนุกรมนี้แสดงว่าถ้าน้องอยากได้ s น้องก็ต้องเอา4พจน์แรก a1 ถึง a4 มาบวกกันพี่ก็เลยจำเป็นจะต้องหา a4 พจน์แรกคือ1ส่วน2พจน์ที่2 2ส่วน2พจน์ที่3 3ส่วน2พจน์ที่4 4ส่วน2แล้วมาบวกกันตัวส่วนกลมๆรวมกันได้2 1กับ2ได้3 3กับ3ได้6 6กับ4ได้10 10ส่วน2ก็คือ5แสดงว่า s ของน้องคือ5และโจทย์ก็เข้าเรื่องเลยว่าถาม3กำลัง s และ s เป็น5มันก็คือการถามว่า3คูณกัน5รอบได้ไข่มันจะตอบ243นั่นเองตอบ243ครับผม
สำหรับน้องที่ไม่มีพื้นฐานพี่ขอแนะนำคอร์สคณิต alevel เด็ก 69 ราคาพิเศษอยู่ที่ 4,650 บาท แต่ถ้าใครมีพื้นฐานอยู่แล้วอยากเน้นทำโจทย์อย่างเดียว พี่ขอแนะนำคอร์สตะลุยโจทย์คณิต alevel เด็ก 69 ราคาพิเศษอยู่ที่ 2,900 บาท แต่ถ้าใครอยากได้ทั้ง 2 คอร์สพี่ขอแนะนำเป็นโปรแพ็คคู่ที่ดีที่สุด ราคาพิเศษ 6,550 บาท ใครสนใจสมัครทักมาที่ mat_daf มีตัว at sign ด้วยนะ พี่มั่นใจว่าคอร์สนี้จะช่วยให้เราสอบติดแน่นอน